โอ๊ยน่าเบื่อจังเลยวันนี้ไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ ไปเที่ยวดีกว่า ใส่ชุดไหนไปดีเนี่ย เสื้อผ้าเก่าๆแล้วอ่ะ ชุดนี้น่าจะดูดีนะ โอ๊ยไม่เห็นสวยเลย ชุดนี้แหละฟิล์มช่วยแม่ถูบ้านหน่อย โอ๊ย น่าเบื่อ หน่อยไปช้อปปิ้ง
แม่ไม่ให้นะ เมื่อวานก็เพิ่งซื้อ ไอแพด มา งานบ้านงานเรือนก็ไม่เห็นจะช่วยแม่เลย
แม่ไม่รักหนูแม่ไม่เข้าใจหนูไปดีกว่าเบื่อ
จะมัวกังวลไปทำไม ปล่อยใจลอยไปให้สุขสบายลืมความวุ่นวายไปอยู่กับแรงอยู่กับกายอยู่คนเดียวให้มันสบาย ไม่รู้ไม่ชี้ไม่คิดไม่แค่อะไร
โอ้ยหิวอ่ะ โทรหาเพื่อนกินข้าวด้วยดีกว่า
ฟิล์ม ทำไมแกต้องกินร้านนี้ด้วยฉันไม่มีเงินนะ
แล้วไงอ่ะมันไฮโซอ่ะฉันไปกินข้าวแกงข้างถนนเหรอฉันกินไม่ได้หรอกแกไม่มีเงินใช่ไหมวันนี้ฉันจะส่งข้าวแกเอง
เดี๋ยวฉันสงสารพ่อแม่ทีหลังไม่ต้องชวนฉันมานะ เฮ้ยแต่กับแฟนมาแล้ว ไปกับใครเป็นเพื่อนเรา
ก็ในสวนไงต้นไม้เราก็จะได้ลอย
นั่งก่อน อ่าไม่นี่แพรกับใครนี่เราปีเพื่อนเราเอง
ฉันไม่อยากรู้จักกับพวกมันหรอก
เฮ้ยยายใคร
ไม่หรอก
นี่แกไม่คิดจะช่วยเพื่อนทำงานบ้างเลยเหรอ
อู้อยากได้บ้างยัง สิ้นเปลือง
ใช่ฉันว่าไม่เห็นมันจะจำเป็น
อิจฉาแกจังเลยอ่ะแต่สำหรับฉันแค่มีเงินมาโรงเรียนสักสี่สิบห้าสิบบาทก็พอใจแล้ว
ใช่นี่บ้านแกมันไม่ใช่เหมือนบ้านฉันอ่ะ
เออใช่สิถึงบ้านสตางค์อาจจะไม่รวยเหมือนบ้านแกแต่มันก็พอใจและมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ มันมีความพยายามที่ตั้งใจเรียนเพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วแกล่ะแกคิดว่าชีวิตตอนนี้ของแกมีความสุขแล้วเหรอแกอาจจะมีฐานะรูปร่างภายนอกที่ดูดีแต่สิ่งที่แกทำมันคือการไม่พอดีในตัวเอง ลองถามใจตัวเองดูนะว่าแกใช้ชีวิตถูกแล้วเหรอ
ใช่ ถ้าแกยังเป็นอยู่อย่างนี้ พวกฉันก็ไม่กล้าที่จะคบด้วยต่อไป
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แวว เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธ จะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่าฉันยังรักเธอ
โอเค ขอโทษพวกแกที่ฉันทิ้งพวกแกและที่เกลียดพวกแกไว้ฉันจะปรับปรุงตัวเองใหม่ยกโทษเลยนะ
ยังไม่สายหรอกนะที่ตอนนี้เธอจะคิดใหม่ได้อ่ะพวกเราให้อภัยเธอ ว่าไง มดว่าไง
อืมอืมอืม
ก็ ก็ยกโทษสิ
อืม
เออแต่ถ้าแกยังทำตัวอย่างนี้อีกอะเราก็คงไปด้วยกันไม่ได้หรอกนะแกก็อย่าทำอย่างนี้อีกแล้วละกันนะ เข้าใจปะ
เข้าใจ
ดีมาก
ขอบคุณมากนะพวกแก ที่ให้อภัยคนอื่นฉันรักพวกแกนะ